ในช่วงหลายปีมานี้ต้องบอกว่าตลาดมือถือเล่นเกมเขาแข่งกันหนักจริงๆครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฟีเจอร์ ความแรงและการทำราคา ยิ่งล่าสุดเนี่ยเราเข้าสู่ยุคของ เอ ไอ แล้ว แต่ละเจ้าก็ยิ่งมีนวัตกรรมมานำเสนอกันมากขึ้น และสำหรับ nubia ชื่อนี้ก็เป็นอีกแบรนด์ที่น่าจับตามองเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นที่อยู่ในมือเราวันนี้มาเป็นแพ็คคู่เลยกับ nubia Neo สาม ห้า จี และ nubia Neo สาม GT ห้า จี มือถือเล่นเกมราคาประหยัดและมากับฟีเจอร์แน่นๆ ซึ่งเขาชูสโลแกน Born to Win นำมาก่อนเลย บอกตัวตนชัดเจนนะครับว่ามันจะช่วยให้เล่นเกมได้เปรียบขึ้นเยอะมากๆ งานนี้เราขอบอกราคาให้ก่อนเลยสำหรับ nubia Neo สาม ห้า จี นะครับวางขายอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท และ nubia Neo สาม GT ห้า จี วางขายอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท งานนี้มันจะลื่นจะคุ้มราคาขนาดไหนมาชมไปพร้อมกันได้เลยครับ สำหรับ สอง เครื่องนี้แน่นอนว่า nubia Neo สาม ห้า จี จะเป็นรุ่นเล็กที่เน้นความประหยัด ส่วน nubia Neo สาม GT ห้า จี ก็จะเป็นตัวที่แรงขึ้น และเล่นเกมได้ดีกว่าอยู่ประมาณหนึ่งนะ โดย nubia Neo สาม เลือกใช้เป็นชิป Unisoc ที แปดสามศูนย์ศูนย์ ซึ่งอาจจะไม่คุ้นหูเท่าไหร่ แต่นี่ก็คือชิปที่พัฒนามาหลายรุ่นหลายเจเนอเรชันแล้ว แล้วก็เก่งจนรองรับ เอ ไอ ได้สบายๆ ด้วยขุมพลัง แปด core สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ ภายใต้สถาปัตยกรรม หก นาโนเมตร ส่วน RAM จะอยู่ที่ แปด กิกะไบต์ และจะมีฟีเจอร์ Extend RAM ขยายเพิ่มได้เป็น ยี่สิบ กิกะไบต์เลย กล้องหลัก ห้าสิบ เมกะพิกเซล และหน้าจอ หกจุดแปด นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus สองพันสามสิบ คูณ เก้าร้อย พิกเซล Refresh Rate ของหน้าจออยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งอย่าง nubia Neo สาม GT ตัวนี้ก็จะเก่งขึ้นมาอีกสเต็ปหนึ่งนะ เพราะว่าชิปเซ็ตจะได้ใช้เป็น Unisoc ที เก้าหนึ่งศูนย์ศูนย์ ขุมพลัง แปด core สองจุดเจ็ด กิกะเฮิรตซ์ สถาปัตยกรรม หก นาโนเมตร และข้างในจะมี Neo Turbo Performance Engine ช่วยปรับแต่งอัตโนมัติให้ใช้พลังงานเหมาะสม และก็ไม่กินแบตเตอรี่มากจนเกินไป ส่วน RAM จะอยู่ที่ สิบสอง กิกะไบต์ แล้วก็จะมีฟีเจอร์ Extend RAM เหมือนกัน ขยายเพิ่มให้เป็น ยี่สิบสี่ กิกะไบต์ และกล้องหลัก ห้าสิบ เมกะพิกเซล หน้าจอ หกจุดแปด นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus สองพันสามร้อยเก้าสิบสอง คูณ หนึ่งพันแปดสิบ พิกเซล Refresh Rate หน้าจออยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ แต่ว่ารุ่นนี้จะพิเศษกว่าก็คือได้เป็นจอ โอ แอล อี ดี ให้ได้คอนทราสต์กันแบบคมๆ ที่อัตราส่วน หนึ่ง ล้านต่อ หนึ่ง และดันความสว่างขึ้นไปได้เยอะสุดถึง หนึ่งพันสามร้อย nits เลย สู้แสงแดดได้สบายๆครับ ส่วนความจุ storage ภายในเครื่องจะได้เท่ากันที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ และแบตเตอรี่เท่ากันที่ หกพัน มิลลิแอมป์แต่จุดที่ต่างก็คือรุ่นธรรมดาจะมาพร้อมกับการชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์ ส่วนรุ่น จี ที เนี่ยชาร์จได้เร็วถึง แปดสิบ วัตต์เลยทีเดียว และระบบปฏิบัติการที่ใช้ก็จะเป็น Android เวอร์ชันสิบห้า ครอบทับไว้ด้วย ROM MyOS สิบห้า เหมือนกันทั้ง สอง รุ่น มาดูกันต่อในด้านงานดีไซน์ครับ ต้องบอกว่ายิ่งเป็นมือถือเล่นเกม nubia ก็ยิ่งจัดจ้านไม่เหมือนใครเลย คือถ้าพลิกดูฝาหลังก็จะเห็นความเฟี้ยวของเขาเลยนะครับ นี่ก็คือ Futuristic Mecha Design ที่รุ่นปกติจะเป็นสีแวววับสวยงาม ส่วนรุ่น จี ที จะดูมีความเป็นไซเบอร์ และมี texture ที่ให้ feel แบบ Kevlar ผสมอยู่ด้วย วัสดุงานประกอบดูแข็งแรงทนทานเลยทีเดียว และตรงบริเวณโมดูลกล้องนับด้วยความที่ทั้งสองรุ่นเป็นมือถือเน้นเล่นเกม ไม่เน้นถ่ายรูป เลนส์ของเขาก็เลยไม่ได้ยื่นออกมานะครับ แล้วก็แทบจะแบนไปกับตัวเครื่อง อีกจุดหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือตาเหี่ยวตรงนี้นะครับ ทาง nubia เขาเรียกมันว่า Hero Eye ซึ่งมันก็คือไฟ อาร์ จี บี ที่คุณสามารถปรับได้ในซอฟต์แวร์และตั้งค่าได้ด้วย ให้มันทำงานในเวลาเล่นเกมนะครับ หรือตอนที่มี noti เด้งเข้ามือถือมาเนี่ย อันนี้เรียกว่าเท่ไม่ซ้ำใครมากๆ จนรู้สึกเลยว่าถ้าอยากใส่เคสก็ควรต้องเป็นเคสใสเท่านั้น ถ้าใส่เคสทึบก็คือเสียของหมดนะครับตรงนี้ และอีกหนึ่งไฮไลท์เหมือนกันก็คือทั้ง สอง รุ่นจะมีปุ่ม shoulder trigger นะครับมาด้วย สอง ข้าง ถ้าเป็นรุ่น จี ที จะเห็นชัดหน่อย ส่วนรุ่นปกติจะเป็นแค่เส้นขีดๆ อยู่ตรงเฟรมเครื่อง หน้าที่ของมันก็จะเหมือนกับปุ่ม แอล อาร์ ไว้ให้คุณใช้เล่นเกมมือถือนะครับ ซึ่งเรา setting ได้เต็มที่เลยว่าอยากจะให้กดแล้วมันไปจิ้มตรงไหนของหน้าจอ จะจิ้มปกติจิ้มค้างหรือว่าจิ้มรัวๆก็ได้หมดเลยนะครับ และนี่แหละก็คือทีเด็ดที่ทำให้ nubia Neo สาม กับ nubia Neo สาม จี ที มาเล่นเกม First Person Shooter ได้สะดวกมากๆ ส่วนจะเป็นยังไง เดี๋ยวไว้เรามาลองเล่นจริงให้ดูกันแน่นอน และทั้งสองเครื่องตรงนี้ก็ไม่ใช่ทั้งหมดที่เขามีให้เลือกนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นรุ่นเล็ก nubia Neo สาม เขาจะมีกันอยู่ สาม สีก็คือ Cyber Silver Shadow Black และ Titanium Gold ที่อยู่ในมือเรา ส่วนรุ่นใหญ่ nubia Neo สาม จี ที จะมี สอง สีก็คือ Electro Yellow อันนี้ feel Cyberpunk เลยนะครับ กับ Interstellar Grey สีเทาคมเข้มที่อยู่ในมือเรานั่นเอง ดูสเปค ดูดีไซน์กันมาเยอะแล้ว ได้เวลาเอามาซิ่งในสนามจริงกันแล้วนะครับ โดยเราจับมาลองกัน สี่ เกม สี่ แนวที่กินสเปคเครื่องต่างกัน และก็จะดูกันที่frame rate เป็นหลัก แต่ก่อนอื่นเราจะขอเปิดตัวพระเอกกันหน่อยนะครับ กับ Game Space สามจุดศูนย์ ซอฟต์แวร์ศูนย์รวมฟีเจอร์ที่เขารวมไว้ครบทุกอย่างจริงๆ ตั้งแต่การควบคุมฮาร์ดแวร์ ลูกเล่นเสริมไปจนถึงการใช้งาน เอ ไอ มาช่วยเล่นเกม โดยการ tuning พวกนี้มันจะ save ค่าแยกกันในแต่ละเกมด้วย ตัวอย่างเช่นโหมด ซี พี ยู เนี่ยก็จะเลือกได้ สาม ระดับนะครับ ถ้าเป็นเกมที่กินเครื่องเยอะหน่อย เราแนะนำให้ปรับโหมด Rise ไปเลย ส่วนเกมเบาๆก็เลือกเป็น Balance หรือ Eco ก็ได้ จะได้ save แบตไปในตัว และในนี้เขาก็จะมีปุ่ม Info มาให้นะครับ อันนี้ถือว่าสะดวกเลยทีเดียวสำหรับคนชอบเล่นเกมไปด้วย และเช็ค frame rate ไปด้วย มาประเดิมเกมแรกกับ พับ จี Mobile นะครับ เกมฮิตระดับดาวค้างฟ้าที่ก็ยังถือว่ามีความ Challenge อยู่ประมาณหนึ่งสำหรับมือถือเล่นเกมระดับเริ่มต้นไปจนถึงระดับกลาง โดยในการเล่นบน nubia Neo สาม รุ่นปกติเราปรับกราฟิกไว้ที่ระดับ Smooth หรือก็คือต่ำสุดเลยนะครับ ปรับ frame rate ไว้ที่ Ultra ซึ่งเป็นขั้นสุดแล้วเท่าที่เกมจะยอมให้เครื่องนี้ปรับ ผลก็คือ frame rate จะตันอยู่ที่ สี่สิบ นิ่ง ๆ เลยตลอดการเล่น ส่วนใน nubia Neo สาม จี ที เราปรับกราฟิกไว้ระดับ Smooth แต่ว่า frame rate จะปรับได้ถึงระดับ Extreme ผลก็คือเฟรมจะออกมานิ่ง ๆ เหมือนกัน แต่ว่าเป็น หกสิบ เฟรมนะครับ ซึ่งก็แปลว่าจริง ๆ แล้วชิป Unisoc ที แปดสามศูนย์ศูนย์ กับ Unisoc ที เก้าหนึ่งศูนย์ศูนย์ เนี่ยมันน่าจะพาไปได้ไกลกว่านี้อีก แต่แค่โดนเกมจำกัดเพดานเอาไว้ก่อน แล้วทีนี้พอเป็นเกมยิงปุ่ม Shoulder Trigger ก็จะช่วยได้เยอะจริงๆนะครับ อย่างของ พับจี เนี่ยถ้าเอาตาม Common Sense คนเล่นจอย เราก็จะตั้งให้ปุ่มซ้ายเป็นการยกเป้าเล็ง ส่วนปุ่มขวาก็จะเป็นปุ่มลั่นไก ก็จะทำให้เล็งยิงได้แบบสวยๆ และมันก็ตอบสนองได้ไวมากด้วยอย่างที่เห็น คือต้องบอกแบบนี้ก่อนว่าเกมยิงบนมือถือเนี่ยมันจะมีปุ่มสำคัญอยู่ สี่ อย่างก็คือการเดิน การหมุนกล้อง เล็ง แล้วก็ยิง แต่ถ้าเกิดว่าเรา touch จอปกติเนี่ยนิ้วเรามันก็มีแค่ สอง นิ้วครับ ดังนั้นเวลาที่เราจะยิง เราก็ต้องทิ้งการควบคุมบางอย่างไป แต่พอมันมีปุ่ม shoulder trigger มาให้อีก สอง จุด มันทำให้คุณสามารถเดิน หมุนกล้องและลากหัวศัตรูแบบคมๆไปพร้อมกันได้เลย ถ้าเกิดว่าคุณแม่นพอ แถมถ้าจับมือถือก็มีความ ergonomic ไม่ดูลำบากเกินไปด้วย ฉะนั้นถ้าไม่เรียกว่านี่คือข้อได้เปรียบก็ไม่รู้จะต้องเรียกอะไรแล้วล่ะครับ นี่แหละครับ Born to Win ของจริง ขยับมาดูเกมนี้กันหน่อยครับ กับ Zenless Zone Zero เกมโปรดของผมเลย ซึ่งมีความกินสเปคขึ้นมาพอสมควร ใน nubia Neo สาม รุ่นปกติเราต้องปรับกราฟิกไว้ต่ำสุดนะครับ ก็จะได้ frame rate ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ในระหว่างการสู้ ส่วน nubia Neo สาม จี ที จะดีขึ้นมาหน่อยอยู่แถวๆ สี่สิบถึงห้าสิบ เฟรม ซึ่งนี่ก็คือความลื่นที่เพียงพอสำหรับการเก็บ quest Daily นะครับ แต่ถ้าเกิดไปลุยพวก End Game Content ก็อาจจะเหนื่อยหน่อยแต่เราอยากให้ดูตรงนี้ครับ ฟีเจอร์ที่เรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์ของ Game Space สามจุดศูนย์ เลยมันก็คือ เอ ไอ Trigger นี่คือฟีเจอร์สุดล้ำที่เราไม่เคยเห็นกับมือถือรุ่นไหนมาก่อนจริงๆครับ แนวคิดของมันก็คือการให้เราสอน เอ ไอ ให้จดจำภาพหรือสีจากในหน้าจอเกมเอาไว้ แล้วถ้าสิ่งนั้นๆโผล่ขึ้นมาอีกเมื่อไหร่ มันก็จะตรวจจับได้แล้วก็ Trigger เริ่มทำงานอะไรบางอย่างทันที เป็น Image Processing แบบ Real Time ล้ำๆเลย ประโยชน์ของการมีสิ่งนี้ก็คือถ้าเกิดว่าคุณเล่นพวกเกม อาร์ พี จี ก็อาจจะเอาไปตั้งให้มัน trigger ปุ่มเก็บของใน map ให้โดยอัตโนมัติ หรือถ้าหลอดเลือดเป็นสีแดงก็ให้มัน trigger กินยาฟื้นเลือดเองก็ได้นะครับ อย่างเกมนี้เราจะตั้ง trigger ให้มันกดปุ่ม Chain Attack อัตโนมัติ วิธี Setting ก็คือเปิด Game Space ขึ้นมาไปที่ เอ ไอ Trigger แล้วก็ตั้งค่าได้เลย ระบบเนี่ยจะให้เรา crop ภาพหน้าจอเกมนะครับแล้วก็เน้นจุดว่าอยากให้มัน trigger ตอนมีภาพแบบไหนปรากฏขึ้น หรือเราจะกดแคปจอไว้ก่อนแล้วค่อยดึงรูปมาสอน เอ ไอ ทีหลังก็ได้เหมือนกัน ทีนี้ก็เลือกฟังก์ชันเอาว่า trigger แล้วอยากให้มันแตะจอ กด macro หรือทำอะไร และก็ตั้งค่าความ sensitive ได้ด้วยนะเพื่อบอก เอ ไอ ว่าอยากให้ภาพมันเหมือนเป๊ะก่อนแล้วค่อย trigger หรือเอาแค่คล้ายๆก็ trigger เลยแบบนั้นก็ได้เหมือนกันกลับมาต่ออีกเกมกันเลยครับกับ Arena Breakout นะครับเกมยิงที่เน้นโทนจริงจัง ซึ่งไม่ว่าจะเป็น nubia Neo สาม หรือ nubia Neo สาม จี ที ก็จะปรับ frame rate ได้สูงสุดที่ระดับ Super High ซึ่งจะติดเพดานที่ ห้าสิบ เฟรม แต่ก็เป็น ห้าสิบ เฟรมที่นิ่งมาก ๆ โดย Graphic Quality เลือกเป็นระดับ Performance และ Resolution แบบ Standard ซึ่งพวกนี้คือ Max สุดเท่าที่เกมยอมให้ปรับแล้ว เกมนี้ก็เหมือนกันครับ เราสามารถตั้ง Shoulder Trigger เล็งยิงได้เลยชิวๆ และแม้ว่าจะเป็นเกมที่กินพลังเครื่องประมาณหนึ่งนะ แต่ว่าจุดที่ต้องชมก็คือระบบระบายความร้อน เขาออกแบบมาดีมากๆนะครับ เราเล่นยิงยาวมาหลายตา แต่แทบจะไม่รู้สึกถึงความร้อนเลย ยิ่งถ้าเป็นรุ่น จี ที ที่มี Vapor Chamber นะครับ ขนาด สี่พันแปดสิบสาม ตารางมิลลิเมตร ก็จะช่วยตรงนี้ได้ดีขึ้นอีก ซึ่งพอมันมา combo กับแบตเตอรี่ที่ได้มาแน่นๆถึง หกพัน มิลลิแอมป์คุณก็เล่นไปนะครับ อยู่ได้ยาวๆทั้งวัน เท่าที่เราลองเล่น test กันดูนะครับ การเล่นจบ หนึ่ง ตาก็จะใช้แบตเตอรี่เฉลี่ยที่ สามเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง และตามสไตล์มือถือเกมมิ่งนะครับเขาก็จะมีฟีเจอร์ Bypass Charge มาให้ด้วยทำให้เราชาร์จไปด้วยและเล่นเกมไปด้วยได้สบาย โดยที่ตัวเครื่องยังถนอมแบตเตอรี่ไว้ได้อย่างปลอดภัย และขอปิดท้ายด้วย League of Legends Wild Rift ครับสำหรับเกม MOBA แบบนี้แน่นอนว่ามันจะกินเครื่องไม่เยอะเท่าเกมอื่น โดยถ้าเป็น nubia Neo สาม เราสามารถปรับ Quality เป็น High แล้วเล่นได้แถวๆ เก้าสิบ frame rate เลย ส่วนรุ่น จี ที นี่เรียกได้ว่าทะลุหลักร้อยครับ ได้ใช้จอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์กันแบบคุ้มๆ และสำหรับรุ่น จี ที เนี่ยเราหยิบมาเล่นกลางแสงจ้าๆให้ดูด้วย ก็จะเห็นว่าจอที่สว่างถึงหลัก หนึ่งพัน nits นั้นมันสู้แสงได้ดีมากทำให้คุณไม่พลาดทุกแมตช์สำคัญแม้จะอยู่ในกลางแจ้ง จากทั้ง สี่ เกมก็จะเห็นว่า nubia Neo สาม และ nubia Neo สาม จี ที มันไม่ใช่แค่เล่นเกมดีครับ แต่มันมีสารพัดฟีเจอร์มาช่วย support เราจริงๆ เรียกได้ว่า Game Space สามจุดศูนย์ เป็นซอฟต์แวร์ที่น่าจับตามองมากๆตัวหนึ่ง เพราะเขาเอา เอ ไอ มาใช้นะครับ แล้วมัน work พอตัวกับการเล่นเกม ซึ่งจริงๆ แล้วความเป็น เอ ไอ ก็ไม่ได้มีแค่จุดนี้จุดเดียว แต่จะมีเรื่องของ เอ ไอ Camera เอาไว้ประมวลผลรูปถ่ายให้ออกมาสวยขึ้น และถ่ายในที่แสงน้อยได้ กับมีเดมินะครับมาสคอตประจำเครื่องมาเป็นกิมมิคช่วยเพิ่มความสนุกในการใช้ด้วยเหมือนกัน ดังนั้นถึง nubia Neo สาม จะมีพวกแอป Bloatware มีเครื่องไม้เครื่องมือติดมาเพียบตั้งแต่แกะกล่องนะครับแต่หลายอย่างก็ดูน่าสนใจ และมีประโยชน์กับเราพอสมควร ขอสรุปให้เลยนะครับว่า nubia Neo สาม ห้า จี และ nubia Neo สาม จี ที ห้า จี คืออีกหนึ่งทางเลือกที่ตอบโจทย์คนเล่นเกมได้ดีในงบหลักพันเท่านั้น การมีซอฟต์แวร์ Game Space ที่รองรับ เอ ไอ และปุ่ม Shoulder Trigger ทำให้แอบรู้สึกเลยว่าถ้าใช้ไปนานๆนะก็คงติดใจจนขาดมันไม่ได้แน่ๆ ส่วนประสิทธิภาพของชิป Unisoc ที แปดสามศูนย์ศูนย์ ใน nubia Neo สาม ก็ดีพอสำหรับเกมเด่นเกมดังในตลาดแล้ว แต่ใครอยากได้ลื่นขึ้นอีกก็ขยับมาเป็นรุ่น จี ที ที่ใช้ชิป Unisoc ที เก้าหนึ่งศูนย์ศูนย์ ได้นะครับ ซึ่งในหลาย ๆ เกมตัวชิปก็สามารถเร่งให้เปิดเกมได้ไวขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว ทั้งนี้ก็จะมีข้อสังเกตว่าบางเกมก็เหมือนยังรู้จักชิปนี้ไม่ดีพอ มันก็เลยกั้นเพดานไว้ต่ำไปหน่อยนะครับ ซึ่งจริง ๆ แล้วขุมพลังมันยังไปได้ไกลกว่านั้นอีก สำหรับทั้งสองเครื่องนี้ปัจจุบันก็เปิดตัวในไทยมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ย้ำอีกรอบว่า nubia Neo สาม ห้า จี วางขายอยู่ที่ราคา หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท และ nubia Neo สาม จี ที ห้า จี วางขายที่ราคา แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ใครถูกใจก็ไปจับไปลองกันได้เลยกับ nubia Neo สาม Series Born to Win เป็นเจ้าของได้ตามช่องทางจัดจำหน่ายทั่วประเทศแล้ววันนี้ครับ